はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิป Tip and Trick ใน part นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเงินกันนะครับ ซึ่งจะเป็นการฟาร์มเงินที่ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยสามารถหาเงินได้ถึง 1 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเม็ดเงินที่ได้รับจากตัว monster โดยที่จะยังไม่นับเรื่องเกี่ยวกับไอเทมดีๆที่เราสามารถเอาไปขายต่อกันได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับบัตรเปิดตลาดที่เป็นบัตร My Shop หรือบัตร Personal Shop เนี่ยก็สามารถมาฟาร์มกันได้ไม่ยากกันเลยนะครับอ่ะก็สำหรับวิธีการฟาร์มในครั้งนี้นะครับก็คือฟาร์มจากตัว monster ในโซนต่อสู้ก็คือจะเป็นโซนที่จะมีเหตุการณ์ PSC Burst นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ monster มันจะออกมากันอยู่เรื่อยๆนะซึ่งจุดที่แบบยอดนิยมในการฟาร์มนะครับนั่นก็คือรีเทมุเอลูโนซานะครับหรือก็คือเป็นโซนต่อสู้ทางฝั่งซ้ายของเขตทะเลทรายรีเทมนะทำไมถึงต้องเป็นโซนนี้ล่ะนั่นก็เพราะว่ามันจะเป็นโซนที่ monster โดยส่วนใหญ่นั้นมันจะมีเลือดไม่ได้เยอะมากทำให้เราสามารถเคลียร์ monster ได้ไวคือการที่เราเคลียร์ monster ได้ไวขนาดไหนเนี่ย monster ในเหตุการณ์ PSC Burst ก็จะยิ่งเกิดมาไวขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งนี่ก็จะลงแบบเป็นแบบ rank สูงสุดกันไปเลยนะแล้วก็สำหรับคลาสที่จะใช้ในการฟาร์มนะครับนั่นก็คือ คลาส Waker Sub 4นั่นเองนะครับทำไมถึงต้องเป็น 2 คลาสนี่ล่ะ เริ่มจากคลาส Waker ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นคลาสที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับอาวุธหลักที่ใช้ในการฟาร์มในครั้งนี้ ก็คือจะเป็นตัวอาวุธไม้แท็กนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอาวุธที่มันจะมี PA ตัวหนึ่งก็คือเป็น PA ตัวแรกสุดกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นPA ตัวนี้ มันก็คือตัว PA ฟูเรนโดลันเบรสนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นท่าที่มันจะเป็นการยิงกระสุนออกไปด้านหน้า 3 นัด ซึ่งมันเป็นท่าโจมตีที่ค่อนข้างจะไกลระดับหนึ่ง แล้วก็จะมี hitbox ที่ค่อนข้างจะกว้างกันด้วย มันเลยเป็นท่าที่ใช้ในการกวาด monster ได้ดีมากๆกันเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ PSC Burst เนี่ย monster มันก็จะเกิดแบบตำแหน่งตายตัวกันอยู่แล้วทำให้เราสามารถหาจุดเดียวสักจุดหนึ่งเนี่ยแล้วก็สแปมท่านี้กันไปได้เรื่อยๆกันเลยนะครับ ก็จะเป็นท่าที่เหมาะกับการเคลียร์ monster ในช่วง PSC Burst อย่างมาก แล้วก็ทีนี้ถัดมาก็คือจะเป็นตัวอาวุธ สำหรับตัวอาวุธที่เป็นซีรีส์ต่างๆนะครับ ซึ่งสำหรับอาวุธในครั้งนี้เนี่ยก็คืออาวุธไม้แท็กใช่ไหมซึ่งสำหรับซีรีส์นั้นจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ขอให้มีการตีบวกสูงสุดมา มีการใส่ augment จนครบ แล้วก็มีการปลดล็อก potential แบบเป็นระดับสูงสุดกันด้วยนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยยังใช้เป็นแค่ตัวอาวุธระดับ 6 ดาวด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นอาวุธซีรีส์เซคุสุโทรุซึ่งเป็นอาวุธระดับ 6 ดาวที่จะมีจุดเด่นเรื่องเกี่ยวกับตัว potential นะครับ สำหรับตัว potential ของตัวอาวุธซีรีส์นะครับก็คือในตอนเลเวล6นั้น จะมีการบวกพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่บวก 42%กันเลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นึงก็คือเวลาที่ไปสู้กับศัตรูที่ไม่ใช่บอส จะมีการบวกพลังโจมตีให้อีก 8% ด้วยกันนะครับซึ่งในช่วงเหตุการณ์ PSC Burst อ่ะมันไม่มีบอสออกมากันอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้มันเป็นอาวุธที่เราสามารถ boost พลังโจมตีเพิ่มขึ้นได้อีกสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นอาวุธที่มันเป็นระดับ 6 ดาว พลังโจมตี base ของมันเนี่ยมันจะน้อยกว่า 7-8 ดาวกันไปพอสมควรนะ ซึ่งอันนี้ถ้าใครที่ไม่สะดวกใช้อันนี้เนี่ยก็สามารถไปใช้แบบอาวุธ 7-8 ดาว อาวุธ 9 ดาว หรือว่าเป็นอาวุธกิจกรรมเนี่ยก็สามารถใช้งานกันได้นะครับ แต่ขอให้มีการตีบวกสูงสุดมาปลดล็อก potential สูงสุด แล้วก็มีการใส่อเมนเข้าไปให้ครบกันด้วย แล้วก็สลับเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าไปนับรวมกับตัวชุดก่อนเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าควรจะมีประมาณสัก 100 ขึ้นไปเนี่ยก็เพียงพอต่อการฟาร์มกันแล้วนะครับ คือถ้าหากว่านอกจากนี้เนี่ยอาจจะทวงคนอื่นกันไปสักหน่อยนะอาจที่จะเป็นเรียกกับตัวอุปกรณ์ที่จะใช้ในการสู้กับการฟาร์มในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือเป็น subclass ทำไม subclass ถึงต้องเป็น class Frost นะครับ นั่นก็เพราะว่า class Frost นั้นจะมี skill อยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็น skill Killing PP Gain มันคือ skill ที่ถ้าหากว่า monster เกิดตายในใกล้ๆตัวเราเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม PP ให้ 5% ต่อตัวนะครับ ก็คือเป็นไปตามเปอร์เซ็นต์ของmax PP ของเรากันเลยนะ แล้วก็เหตุการณ์ PSC Burst เนี่ย เราก็จะ monster ได้แบบรัวๆกันอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ PP ของเราเนี่ยไม่มีวันหมดกันเลยทีเดียวนะครับ คือเรากดใช้งาน PA ไปปุ๊บเสีย PP ไปปุ๊บ มันก็เด้งขึ้นทันทีเลยเนื่องจากว่า monster มีการตายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็เลยจะเป็น combo ที่เราสามารถยืนนิ่งๆ แล้วก็กดสแปมอยู่ปุ่มเดียวเนี่ยก็ได้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับ ก็เลยจะเป็น combo ที่จะใช้ในการฟาร์มในครั้งนี้ ซึ่งถ้าหากถามว่าสามารถใช้เป็นอาวุธตัวอื่นก็ได้ไหมในเมื่อเรามี skill ตรงนี้กันแล้วทำให้เราสามารถฟื้น PP ได้คำตอบก็คือมีอันแนะนำกันอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวอาวุธไพ่ทาริสอาวุธหลักของ class Frost กับเทคเตอร์นะครับ ก็เป็นหนึ่งอาวุธที่เราสามารถใช้ในการกวาด monster ได้ง่าย โดยการเสกไพ่ขึ้นมาด้านหน้าแบบเป็น 3 แฉก แล้วก็ทำการสแปมเวทไปก็สามารถใช้ท่านี้เนี่ยในการกวาด monster กันได้เหมือนกันนะครับ แต่สาเหตุที่ไม่ได้นำในตอนแรกเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเราต้องมีการเสกไพ่ขึ้นมาก่อนถึงจะสามารถสแปมเวทกันได้ ซึ่งถ้าหากว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยตัวไพ่นี้มันก็จะหายกันไปได้นะครับทำให้เราต้องมีการเสกไพ่ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ค่อยทำการสแปมเวทก็คือต้องมีการกด 2 ปุ่มเนี่ยสลับกันไปมา แต่ถ้าหากเป็นอาวุธไม้แท็กเนี่ยคือเรากดแค่ปุ่มเดียวคือจบเลยนะครับ ซึ่งตอนเวลาฟาร์มเนี่ยเราก็สามารถสแปม PA แค่อันเดียวเนี่ยกดรัวๆรัวๆไปเรื่อยๆก็เป็นการฟาร์มได้ง่ายกว่า แล้วก็ถ้าหากใครที่ต้องการแบบสายสบายนะครับก็สามารถกดค้างได้เหมือนกันนะ คือตอนที่ไปฟาร์มด้วยอาวุธไม้แท็กนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะกดแบบรัวๆเพื่อยิงกระสุนออกไปแบบเร็วๆ เพื่อที่จะกำจัด monster ได้เร็วขึ้น หรือว่าใครจะได้สบายเนี่ยก็สามารถทำการกดค้างกันได้เหมือนกันนะครับ คือการกดค้างเนี่ยมันจะเป็นการยิงกระสุน 3 นัด แล้วก็ให้ตัวนกมังกรเฟรโดลันเนี่ยทำการโจมตีแบบเป็นการล็อกเป้า ซึ่งถ้าหากว่าทำการกดค้างไปนะครับ มันจะวนกลับไป step เดิมก็คือยิงกระสุน 3 นัด มีการล็อกเป้า แล้วก็วนกันไปเรื่อยๆ โดยการที่เราแค่กดค้างเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนี่สำหรับคนแบบสายสบายหรือว่าต้องการจะพักผ่อนเนี่ยก็สามารถกดแค่ปุ่มเดียวกดค้างได้ แต่ถ้าหากว่าต้องการแบบฟาร์มแบบเร็วๆเนี่ยก็คือสามารถทำการสแปมปุ่มกันได้เลยนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นวิธีการฟาร์มในส่วนของตัวไม้แท็กที่มันจะง่ายกว่าตัวอาวุธทาริสนั่นเองนะครับ และนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคลาส skill แล้วก็อาวุธที่ใช้ในการฟาร์มในครั้งนี้นะครับ ก็คือเลือกเป็นอาวุธหลักของคลาส Waker ก็คือตัวอาวุธไม้แท้งทำการ spam Pierce ตัวแรกแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็เลือก subclass เป็นคลาส Force เพื่อที่จะช่วยเพิ่ม PP ในจังหวะที่ monster มีการตายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับมันเลยสามารถทำเป็นวงจรวน loop กันได้เรื่อยๆ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องกับว่าเราจะสามารถเจอกับเหตุการณ์ PSC Burst เนี่ยได้มากน้อยสักแค่ไหนนะครับ ก็คือการเกิดเหตุการณ์ PSC Burst นั้นก็คือต้องมีการเก็บเกรด PSC เนี่ยให้เป็น4เกรดก่อน แล้วก็ต้องจบด้วยตัว Trial ก็จะสามารถเจอเหตุการณ์ PSC Burst กันได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราตี monster ไปเรื่อยๆเนี่ยได้เจอกับเหตุการณ์ Trial ขึ้นมาปุ๊บ ถ้าหากว่าเกรดยังไม่เป็น4เกรดเนี่ยก็คือทำการแยกย้ายกันไปตี monster ตามแต่ละจุด เพื่อที่จะเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวเกรดให้ได้ก่อนที่จะไปจบที่ตรงส่วนของตัว Trial นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าทำถูกต้องเนี่ยเราก็จะสามารถสแปมเหตุการณ์ PSC Burst กันได้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีตัวช่วยต่างๆ ที่มันจะมาช่วยเพิ่มเกรดของ PSC Burst กันได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์พายุเข้ามาจะมี Trial พิเศษ หรือไม่ก็ NPC พิเศษกันด้วย ซึ่งอันนี้ก็เคยมีการพูดถึงกันไปแล้ว ในตัวคลิปรายละเอียดของเหตุการณ์ PSC Burst นะครับ ซึ่งใครที่ต้องการจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ เดี๋ยวจะไปลิงก์เอาไว้ที่ตัวด้านบนขวาก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ซึ่งการฟาร์ม PSC Burst ในแต่ละครั้งนะครับ จะได้เงินมารอบละประมาณสัก 50,000 ต่อ PSC Burst 1 ครั้งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรามีการกด boost มากน้อยแค่ไหน มีเรื่องเกี่ยวกับผู้เล่นช่วยกันกำจัด monster เยอะหรือเปล่า หรือว่ามีการเข้าร่วมปาร์ตี้กันด้วย คือการเข้าร่วมปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มในส่วนของทั้ง EXP และ drop แล้วก็เงิน m s t a กันด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าปาร์ตี้กันด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าโชคดีแบบเจอ burst encore แบบ burst ต่อเนื่องก็จะมีการเพิ่มเงินที่มากขึ้น หรือไม่ก็เจอแบบเป็น burst ขั้นสูงที่เป็น burst Forte ก็จะมีการเจอกับ monster สีทองค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยทำให้มีการรับเงินที่เพิ่มมากขึ้นจากประมาณสัก 50,000 เนี่ยได้รอบละประมาณถึง 80,000 กันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จะมาช่วยเพิ่มเงินเนี่ยให้กับเราในขณะที่กำลังฟาร์มกันอยู่นะ ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็ได้มาประมาณสัก 1 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นเทคนิคในการฟาร์มเงินที่มาสอนกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือเป็นการเลือกคลาสหลักเป็นคลาส Waker subclass เป็นคลาส Force ทำการสแปมการโจมตีในช่วงเหตุการณ์ PSC Burst ให้ได้ แล้วก็ที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับว่าจะเจอกับเหตุการณ์ PSC Burst ได้มากน้อยแค่ไหน มีการกด boost มากแค่ไหนกันด้วยว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว boost จาก mark boost จากปาร์ตี้ boost จากตัว item หรือว่า boost จาก life stage เนี่ยก็จะมาช่วยเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ item แล้วก็เงินที่ได้รับกันไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ item ที่เราจะ จะสามารถไปขายกันต่อได้เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นตัวหลอดโน้ตซึ่งหลอดโน้ตเนี่ยก็อาจจะมีหลอดค่าสูงเข้ามาอีกก็ได้ ก็สามารถใช้ในการ craft แล้วก็เอาไปขายต่อกันได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอย่างเช่นตัว Stagment ABC ที่เราก็สามารถเอาไปขายกันได้ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจไปหาไอเทมมาขายเนี่ยก็สามารถเน้นเรื่องเกี่ยวกับตัวจำนวนเงินจากตัว monster แล้วก็ไอเทมขยะที่เราก็สามารถขายเป็นเงินกันได้จากการที่โยนทิ้งกันไปเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่มาสอนกันในครั้งนี้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเทคนิคอะไรดีๆมาอีกเนี่ยก็จะกลับมาทำคลิปบรรยายกันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน